สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับช่อง Panda กับบอร์ดเกมนี่หันมาหันมาเห็นเราสองคน เราอยู่ในช่อง Panda กับบอร์ดเกมแล้ววันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาที่งาน
ขโมย
MCC บอร์ดเกมนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อะ
ไอ้นี่มัน MCC ด้วยทอนี่หว่า
CMON Expo นี่ใช่ไหม
นี่ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่หน้างานแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงครึ่งพอดี งานก็กำลังจะเริ่ม
ใช่ เดี๋ยวเราเป็น VIP เดี๋ยวพี่ไปเอาบัตรก่อน
ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังต่อต่อคิว ต่อแถว เพื่อที่จะแบบเข้างาน
อย่างอะครับ
กดบัตร
ก็คือสามารถไปหย่อนอันเนี้ยแยกรางวัลแยกอีกประกาศพร้อมกันกับอันนี้
ชื่อจะได้เข้างานทุกคน ไหน เราได้อะไรกันมา
เดี๋ยวต่อแถวก่อน
เดี๋ยวไปต่อแถว เอาอีกบัตรหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ลูกเต๋าใหญ่มาก เอาไว้ทอยสำหรับผู้เล่นคนแรก
เกมอะไร อะไรก็ได้
เกมอะไรก็ได้ใช่
ทุกคนลูกเต๋าใหญ่จริงนะ นี่ในนี่ไหน
Guys, close together. Look right here. Here we go. Three, two, one.
Thank you
Go. Thank you.
หนูต้องไปพูดว่าอะไรหรือเปล่า
อ่ะ
เสียเสีย
นึกว่าอยู่จีนเฉย
ไม่ใช่
อ่ะ
มันไม่ค่อยได้พูดภาษาอังกฤษอะชีวิตนี้ก็ฟังแต่ภาษาไทยกับภาษาจีน อยู่บ้านตัวเองก็ฟังภาษาไทย
นี่ เราจะมี VIP สำหรับวันนี้กับวันพรุ่งนี้นี่
นี่ อันนี้เป็นข้อมือ
ใช่ แล้วก็เอาไปแลกกล่องสุ่ม VIP buy box แล้วก็จะมี Lucky Draw นะครับ
อืม
เผื่อแบบโชคดี เราก็จะมีแบบหมุด อ๋ออันนี้เกมใหม่ X S North
นี่นี่นี่อะไรเนี่ย น่ารักมากเลยอ่ะบัตรบัตรห้อยอ่ะบัตรห้อยน่ารักมาก
เนี่ย VIP นี่
อันนี้นะคะ ก็จะเป็นของที่เราได้มาตอนเริ่มต้น
แล้วเขาจะมีบอกด้วย เอ้ยแล้วก็ลูกเต๋าเนี่ยโชว์ลูกเต๋าด้วย
เต่าใหญ่มาก
ใหญ่จริงใช่ครับเนี่ย
อ๋อโอ้โหสุดยอดครับ
นี่เราได้
ครับขอบคุณ
ครับ
มาแล้ว
ครับ
ครับ
นี่นะคะ เราก็กำลังจะเข้างานกัน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้ามาในงานบอร์ดเกม นี่ใหญ่มากในฮอลล์นี้นะคะก็จะมีเยอะแยะไปหมด
เออ รถเข็นเล็กไปหน่อย
เขาบอกรถเข็นเยอะไปหน่อยเพราะอะไรเขาซื้อเยอะไง โอเคโซนแรกเราจะไปไหนกัน
เราจะไปซื้อของกันก่อนเลยเฮ้ยมาอย่างนี้ก็ได้ฝั่งรถคนเยอะ
เขาบอกเราจะไปซื้อของกันก่อน ไปค่ะ น่าจะสิบโมงแล้วนะตอนเนี้ย นี่ อันนี้เกมอะไร ตรงนี้สามารถเลือกซื้อได้เหรอ
อันนี้สามารถเลือกซื้อได้เลยหรือเปล่า อ๋อหยิบได้เลยใช่ไหม
โซนนี้นะคะ เดินเข้ามานะ
อ๋อ
เดินเข้ามาในหอก็จะสามารถเลือกซื้อบอร์ดเกมได้เลย
ครับผม ครับขอบคุณมากครับ สามกล่องนี้เล็งไว้แล้ว
แล้วคือเขาหยิบแบบว่าไม่ดูเลยเขาเห็นปุ๊บเขาก็หยิบเลยอะ
โอ้ยอันนี้ก็อยากได้อ่ะ
คุณต้องซื้อแบบมีสตินะ คุณอย่าซื้อเยอะเกินไป คุณจะอยากได้หมดไม่ได้นะ เพราะว่ามันมีเยอะมาก เกมไหนน่าเล่นบ้าง
มีอันไหนเตะตาไหมอุ้ยอย่างนี้
เกมไหนน่าเล่นมากที่สุด
รัก
อ่า อันนี้น่ารักดีแพนด้า
เอาพวกนี้ก่อน
ให้อะไรมาบ้าง
นี่ของเทสจะได้อันนี้
อันนี้คืออะไรคะ
จะพาสาร
อันนี้คืออะไร แถมเหรอ
โอ้แบบให้ฟรี
ที่เขาให้มา
นี่
อ๋อให้แกะเลยเหรอ
เป็นเกม
อันนี้นะคะจะเป็นของแถมจากในงานที่เราได้มา
แล้วก็จะมีอันนี้ด้วย gift box ไม่มีวางขายนะครับ
อะไรอ่ะ
โอ้โหเท่อะ
คืออยากรู้ว่าอันนี้ทำไมถึงได้
เป็นรอบเป็นเป็นแบบ
รอบแรกเหรอ
info info
อ๋อ คนที่มีใบ influ ได้ แต่ถ้าที่รัก VIP ไม่ได้เหรอ อ้าว ก็ไม่ดีอะสิ VIP นี่ได้อะไรบ้าง
ซื้อของลดห้าเปอร์เซ็นต์
ลดแค่ห้าเปอร์เซ็นต์
เราก็ได้เข้ามาก่อน เราก็ได้กล่องสุ่มด้วย
เข้ามาก่อนยังไง
เรามาสายเนี้ย
อ๋อ
เก้าโมงครึ่งเข้ามา
อ๋อ
เราได้กล่องสุ่มอันนี้เดี๋ยวเราอ๋อลืมเอามีดมาเลย
ได้กล่องสุ่มอันนี้
ใช่
เพราะว่าเสียบัตร VIP มาแกไม่ได้อะไรเลยเหรอ
เนี่ยได้กล่องสุ่ม
อ๋อ ตอนจ่ายตังค์ใช่ไหม
ใช่พอจะมาคือเรามาว่าถ้ากล่องสุ่มจะต้องห้องแบบ VIP อะ
เดี๋ยวเราไปแกะกล่องสุ่มที่บ้านสิ
แต่ที่บ้านเหรอแกที่นี่เลย
อ๋อเหรอ unbox เหรอ
ใช่
unbox กล่องสุ่มไงครับ ตอนนี้เราก็รอจ่ายเงินอยู่นะคะ เราก็ไม่ไม่ไปไหนเลยอ่ะเรายังอยู่ที่เดิมงงมากนะ คนเยอะจัดฟังแล้วค่ะ
ถึงแล้ว มันถึงเราแล้ว
ฟังนะคะทุกคน เราได้จ่ายตังค์แล้วค่ะจากที่เรารอมานาน โอเคได้เธอพูดกับเขาดิ
Hi, Tom. Can I take a picture with you?
Oh, sure.
ได้ไหม
โอเค
Thank you, thank you.
Thank you. Get your name?
Um, panda.
Sorry?
Panda, panda. You like the bear? Yeah, yeah.
You change it or
I, I did change it. I my name is hard to say in Thai, so I changed it to Panda. So it's easy to.
where are you from?
Um, I'm from Thailand, but my parents are from China.
Oh, okay.
Yeah, so Chinese name,
What's your Chinese name?
um, Zhang Peichuan.
So Panda.
Yeah, <laughs> Panda. Thank you, thank you. Thank see you, see you.
เออแล้วผมก็บอกเขาว่า
ไปครับ
เดี๋ยวไปฝั่งนู้น
ต่อ
This is the one I went to in Brazil.
เดี๋ยวเราจะไปเอากล่องกันตรงไหนครับ
ฝั่งนี้ปะเนี่ยเขาชวนคุยด้วยอะ
อ่าขอเชิญคุณ
นึกว่าเขาจะไม่ชวนคุย
อ่า
เขาถามว่าชื่ออะไร
อ่าใช่แล้วถ้าแล้วที่เราบอก Panda แล้วเป็นไง
แพน เขาบอก Panda จริงเหรอ
คงไม่หายหรอกเนาะ
ครับผม
เลือกได้เลยค่ะ
โอ้ที่รักเลือกเลือกที่รักมาเลือกเลย
เลือกเหรอ กล่องเลยนะคะ ของไม่หายใช่ปะ
นี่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 ตรงไหนก็ได้
เออ
ที่รักเลือกแล้ว ตรงไหนกล่องไหน
อืมเอากล่องกล่องนี้ไหม
กล่องนี้ใช่ไหม
ดีไหม
ได้
กล่องนี้
โอเค ยกอันนี้ออก
แต่มันจะง่ายแบบว่าไม่ง่ายหรอก เราจะเอากล่องนี้อิอึอึแป๊บนึงกล่องนี้ดูไม่หนักมาก
โอเค มันก็ไม่ค่อยหนักทุกกล่องแล้วแหละ
เอากล่องนี้แหละ
เปลี่ยนใจไหมเปลี่ยนใจไหมเดี๋ยวเอากล่องนี้เลย เขาบอกว่าอันแรกน่าจะ อย่าเปลี่ยนใจแล้วไปกล่องนี้แหละ
หรือว่ากล่องกล่องรถหรือกล่องข้างหน้า
กล่องข้างหน้าเหรอ
เอากล่องนี้แหละ
กล่องนี้แหละ เลือกแล้วเลือกแล้วฮึด
เอากล่องนี้ค่ะ
โอเคครับ ให้กรีดเลยไหม
กินเลยครับกินเลยครับ
โอเคขอให้โชคดีนะครับวันนี้มิเกนวันนี้ออกไปแล้วสองใบเพิ่งออกเมื่อกี้เลยหรือไม่ก็จะโชคดีอาจจะได้เพิ่มอีกกล่องก็ได้นะครับ
เออ
plus one ขอโชคดีนะครับ
ตึ๊ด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 อะไรคืออะไร โอ้โห่
นี
ดีนะไม่ได้ซื้อมา <laughs> เดี๋ยวสาวโอ้เยอะจัง
โอ้เยอะอยู่นะ
ใช่ครับ ประมาณขั้นต่ำ250 ดอลลาร์ครับ
โอ้โห
อ๋อ
นี่ทุกคน
ดูโอ้
โอ้ยเกมเยอะมาก
ที่รักมีเกมนี้ด้วย
เออบาร์เซโลนา
มีเกมที่เราไม่มีทางนั้นเลยใช่ปะ
เออใช่เราไม่มี ความจริงเนี่ยก็อยากได้อยู่แล้วตอนแรกอะโอ้ยจะสอง episode เลย ตอนแรกจะซื้อแล้ว แต่ว่าไม่ได้ซื้อ
จริงเหรอ
ใช่ อันนี้ก็เกมดีเนี่ย
ดีไหมอ่ะ
ดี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 
ทำไมที่รักดูไม่ดีใจเลยอ่ะหนูหยิบไม่ดีหรอ
ดีใจสิ
ซื้อเพิ่มได้นะครับ600บาทเจอ
นี่ตอนนี้นะคะ เราก็มานั่งเล่นเกมกัน
บอริดอร์แพ็กแมนนะฮะ เหมือนว่าพี่จะชนะ
เอาเลยต่อไปตาที่รัก
หนึ่งสอง
เราจะแข่งกัน เราจะให้ดูคร่าวๆ ต่อไปตาหนู
เชฟ
หนูโดนกินอีกแล้วอ่ะ
แม่ง รู้สึกว่าแพ็กแมนโกงกว่าปะ
ใช่ปะผีเดินได้นิดเดียวเองเดี๋ยวก็กินได้แล้วอ่ะ
อ๋อตัวนี้โกงกว่าเนาะ
อ๋อ เป็นผีไม่ดีนะทุกคน
เป็นผีไม่ดี
ได้มาอันเดียวเอง เพราะว่าเขายอมให้กิน จบแล้วเราแพ้ค่ะ
ผมชนะ ชนะบ้างสักที
เล่นง่ายดีนะเกมนี้
ง่ายๆดี
โอเค เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมอื่นกัน
ที่จะสะสมแต้มชื่อเสียงของตัวเองให้ได้มากที่สุด
อ๋อ
อันนี้คือกระดานนับชื่อเสียงของตัวเองก็คือเราเริ่ม
อ๋อ
ตอนนี้นะคะ เราก็มานั่งเล่นบอร์ดเกมกันอยู่
ไม่
ก็
อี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 แต่ก็จะหมดไปอยู่สู้ชีวิตสุดๆ เอ้ย อันนี้ก็ลืม
คิดว่าจะได้คิดว่าจะได้ไหม
ได้
One two
อ่า ถึงเวลาแล้วครับ
กล่องสุ่มแล้ว
ได้เวลาฮีโร่
ได้เวลาฮีโร่กล่องหนึ่งครับ
กล่องนะหนึ่งกล่องใช่ไหมโอเค
เฮ้ยลุ้นว่ะลุ้นว่ะ
เออ รถ
ขอให้ได้นะครับ
เชิญด้านในได้เลยนะคะ
เอาโดนติ๊ก
ครับ
ไปพี่ต้องให้กำลังใจต้อง
ไปกี่ไป ไปกี่ใบแล้วครับ
ตอนนี้ออกไปสี่ใบครับเหลืออีกแปดใบครับ
โอ้ย เหลือแปดใบ
อ่าโอเคเล็กเป็นไป
และข้อมูลอัปเดตว่าปีนี้มีสิบสองใบ
สิบสองใบ
โอเคเป็นวิธีสองไป
ได้จากอยู่จากตรงไหนอะ
อันนะครับ ไม่ทราบเลยครับหรือว่าอาจจะได้ second prize เป็นได้กล่องสุ่มเพิ่มอีกหนึ่งกล่องก็ได้
อ๋อ
อืม
อุ้ยก็ดีนะเนี่ย
เป็นจอ plus one
ยาก
โอเค
อ๋อเลือกเลยเอากล่องไหน
หนูหยิบแถวนี้พี่ดีหยิบแถวอื่นเลย
ไปได้นะแอม เอายังไงครับคุณออม
มาคือก็ต้องเลือกมึงเลือกอันไหนไปฝั่งไหนแถบไหน
ตอนแรกมันตั้งสูงเลย
อ๋อ
ฝั่งนี้ไป
อืม
อาจจะกล่องล่างๆหรือเปล่า
กล่องอาจจะมีสัญลักษณ์
หรือว่าเขาอาจจะหลอกกล่องบน
อาจจะมีสัญลักษณ์อะไรหรือเปล่า
เออ
ๆ ไม่มีหรอก
ดี
ยังไงยังไงยังไง
ๆรูปก่อนรูปก่อน
รูปก่อน รู้สึกอะไรวะอ๋อ อันนี้ อันนี้ซ่อม
อ๋อ
อันนี้ซ่อม
อ๋อ
ได้ถ้าหนักๆก็แสดงว่าดี
อืม
แต่ตัวมันเบาอยู่แล้วมันอ่ะรู้สึกยังไงครับ ชอบหรือเปล่า
รู้สึก รู้สึกหนักมากครับวันนี้
หนักมากเลยเหรอ
ใช่
เอาเอาไง เอาไงเอายังครับ
ยังยังยัง
สรุปมาต่อเลโก้
<laughs> อ่า
ไอ้กล่องนี้รู้สึกเบากว่าเมื่อกี้เหรอ
อันนี้เบากว่านิดนึงเบากว่านิดนึง
เบากว่านิด คุณภาพของเกมไม่ได้อยู่ที่น้ำหนักนะออม
ใช่
เกิดวันที่พี่พี่พี่แอมเกิดวันที่เก้าก็ต้องนำเลขเก้าเนี่ยอันไหนในเก้า
เก้า
สุ่มดวง
สุ่มดวงสุ่มดวง
มันหนักมากอันเนี้ย
หนักมากเลย
ใช่
ไอ้อาจจะดีก็ได้นะออมใครจะไปรู้
อยากรู้เนี่ยพี่ออม
หรืออาจจะยิ่งเบายิ่งดีที่อาซุปเปอร์แมนไปเลย อันนี้เลยใช่ไหมมั่นใจอยากอันนี้ไหว้ก่อนไหว้ก่อน
ไปก่อน
เปิดแล้วค่อยเปิด
เฮ้ย
เอ้ย
เอ้ย อะไรอ่ะ
เอ้ยอะไรบ้างอ่ะ
เฮ้ย อุ้ย
มีนี้ด้วย
อันนี้ขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
เฮ้ยสโคย่าออม
นี
ไหนมาดูสิ
่
Space Base
Space Base
เฮ้ย น่ารักอยู่
เออ
โอ้ยมีภาคเสริมให้ด้วย
ตัวนี้
โอ้ยทาโก้แคอันนี้เล่นกับเล่นกับแอมได้
เกมนี้
สนุก อันนี้กูก็มี สนุกสนุก
นี่
คุยกันไปเอง
ใช่ไงเซโคย่าน่าเล่นมาก
วิเกมนี้น่าเล่นอ่ะ
Wayfarer อันนี้น่าเล่นนะ
น่าเล่น
Wayfarer กูยังไม่ทันเล่นเลย
อืม
อุ้ยน่ารักจัง
โอ้ยได้ภาคเสริมเลยปะมันมีสองกล่องปะอันนี้สวยอยู่ อันนี้ไม่เคยเห็นเลยว่ะ
ใช่ใช่
มันดูเล่นยาก
อืม ใช่ มัน
มันดูเล่นยากไหมว่าอาจจะยากใช่ไหม
ก็ดูก็ดูเหมือนจะ
แต่ยากนิดนึง
จบไปแล้ววันนี้
ไม่มาพูดอะไรกันล่ะ
จบแล้วครับวันนี้ วันแรก
เราอยู่ถึงสี่โมง ไม่ไหวแล้วอ่ะง่วงนอนแล้วอ่ะ เป็นไงบ้างทุกคน ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะ แต่วันนี้เรากลับก่อน
บ๊ายบายครับ เจอกัน